สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันอังคารที่ 30 มีนา 64 เราพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันที่เห็นข้างหน้านี้เป็น Kawasaki Vulcan 400 นะครับ แต่งทั้งคัน รายละเอียดมีอะไรบ้างไปชมกันครับ ให้ดูสภาพรถโดยรวมก่อนนะครับ คันนี้เป็น Kawasaki Vulcan 400 นะครับ แต่งแนว Club Style ทั้งคัน มองผ่านๆมองผิวเผินเราจะนึกว่าเป็นเหมือนพวกไดนานะครับ หรือว่าที่รุ่นใหม่ๆอาจจะเป็นพวก Street Bob ที่แต่งเป็นแนว Club Style คันนี้เป็น Vulcan นะครับ Vulcan เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนนิยมเล่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวที่ใช้คาบูลูกเดียวในการสั่งงานนะครับ ซึ่งแตกต่างจากยี่ห้ออื่นที่ใช้2ลูก แล้วก็มันก็ใกล้เคียงฮาร์เลย์นะครับ อะไรบางอย่างสามารถสับกับฮาร์เลย์มาใส่ได้ เช่นพวกยางขอบ 16 อะไรเนี่ยครับ รุ่นอื่นอาจจะทำเป็น 15 แต่ Vulcan ใช้ 16 ครับเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากแรกเนี่ย คือคันนี้เปลี่ยนล้อหน้าเป็นขอบ 16 นะครับ ยางเนี่ยเป็นของ Dunlop ฮาร์เลย์เลยครับ ลายของยาง คือยางเป็นยางของฮาร์เลย์เลยแหละนะครับ สภาพยางโอเคนะครับ ทั้งหน้าและหลัง ดอกยังเยอะอยู่นะครับ ขอบล้อตำหนิมีสีหลุดๆบ้างนะครับ เล็กน้อย ขึ้นมาก็เป็นที่หุ้มโช้คนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ โม่งนะครับ โม่งสวยอยู่นะครับ สวยเลยแหละ ไฟหน้าซ่อนอยู่ข้างในนะครับ อันนี้เป็นกระจกใสอีกรอบหนึ่ง กระจกเป็นเหมือนรมดำนะครับ มีโม่งแล้วก็มีแฮนด์ทรงสูงต่อขึ้นมานะครับ แฮนด์ไม่ใช่ทรงสูง เป็นตุ๊กตาทรงสูงนะครับ ตามแนว Club Style เลยว่าโม่งหน้ามันต้องประมาณนี้แฮนด์ต้องยื่นประมาณเลยโม่งนิดนึงนะครับ ข้างหน้ามีลูกเล่นพอสมควรนะครับ สวิตช์นี้ที่เราเห็นเป็นสวิตช์สปอตไลท์นะครับ ซ้ายขวา ถัดมาข้างในก็จะเป็นวัดโวลต์สวิตช์พัดลม แล้วก็สวิตช์ไฟฉุกเฉินครับข้างบนมีไฟเลี้ยวแต่งนะครับ กระจกมองข้างมีครบ ถัดมาก็จะเป็นกันล้มนะครับ กันล้มนี่คล้ายๆพวกฮาร์เลย์เลยนะครับ ทรงประมาณนี้ วางขาได้นะครับ ขี่ไกล พร้อมติดตั้งสปอตไลท์ขึ้นมานะครับ ต่อมาก็เป็น ให้ดูอะไรก่อนดีดูท่อก่อนละกันนะครับท่อเป็นท่อแต่งนะครับมีบังร้อน มีการใส่ detail เป็นลายหัวกะโหลกกับลายไฟนะครับ ตัวเครื่องพ่นดำมา ออกแนวดำด้านนะครับ ฝาบนฝาล่างครับ ท่อเป็นท่อแต่งครับยิงออกมา แล้วก็ถังนะครับ สกรีนฮาร์เลย์เดวิสันนะครับ ตัวครอบไมล์เป็น เหมือนพวกดำด้านนะครับ พ่นมาค่อนข้างดี คันนี้ชุดสีโดยรวมสวยนะครับ 80% ขึ้นนะครับ ตั้งแต่บังโคลนหน้า ฝากล้อง ฝากระเป๋า ให้ดูชุดสีก่อนนะเดี๋ยวค่อยไล่มาข้างหลัง ชุดสีโทนดำทั้งคันนะครับ ความเงา สวยอยู่ครับ โอเค เครื่องจะพ่นดำมานะครับ ข้างล่างดำด้านนะครับ ถัดมาก็ พวกคิ้วพวกอะไรครับก็พ่นดำมา เบาะหุ้มมาใหม่นะครับคล้ายๆของฮาร์เลย์เลยครับนั่งสบายมากเดินตะเข็บมาตรงกลางนะครับ ตำหนิข้างหลังซี่รั่วมีขึ้นสนิมบางๆนิดนึงนะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ไฟท้ายทรงฮาร์เลย์เลยครับ เป็นเม็ดเม็ดไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ซ้ายขวา เป็น LED ด้วยนะครับไฟท้ายจะเป็นสีขาวๆตอนกลางคืน ตัวเครื่องนะครับก็จะพ่นดำมา กรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันกรองเบนซินเพิ่งเปลี่ยนนะครับ สวยอยู่ครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องดูครับ ไฟเกียร์ว่างขึ้นปกติ มีวัดโวลต์บอกโวลต์ของแบตนะครับ เป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้า แล้วก็สปอตไลท์ครับ สว่าง แล้วก็มีไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉิน เราไม่ใช้ก็ปิด ไฟหน้าสามารถปิดได้ครับ ถ้ากลางวันก็ไม่ต้องเปิดนะครับ ครับ ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ คันนี้โดยรวมส่วนตัวผมว่าสวยนะครับ เขาทำออกมาได้ ค่อนข้างดีนะครับ ก็มี อาจจะเหมือนทรงเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทรงเดิม อย่างบางโคลนหลังเนี่ย ก็สร้างใหม่นะครับ พวกคิ้ว พวกอะไรด้านข้างก็สร้างใหม่ เบาะก็ทำใหม่ ถังเดิมนะครับ เครื่องเดิม ล้อหน้า เปลี่ยนมา แล้วก็ข้างหน้าก็ใส่เป็นพวก โม่ง ใส่แฮนด์สูงออกแนวขับสไตล์นะครับ สีทำมาลงตัวมากนะครับ คันนี้โทนดำดุทั้งคันนะครับ ก็รายละเอียดคันนี้นะครับ Vulcan 400 แต่งแนวขับสไตล์ อินวอยสรรพสามิตนะครับ ตำหนิผมให้เรื่องขอบล้อแล้วกัน มีสีแบบหลุดๆนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ นอกนั้นก็ จุดอื่นก็ผมว่าก็สวยหมดนะครับ คันนี้ อินวอยสรรพสามิตนะครับ CTW Rider ขายอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาท ท่านได้Vulcan 400 แต่งทรงนี้นะครับ โหดอยู่นะครับ ขี่ไปไหนนี่คนนึกว่าฮาร์เลย์นะครับ ก็ 69,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider เราส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เอาลูกค้าสะดวกเลยจะให้มาดูเองหรือให้ยกไปส่งได้หมดนะครับ 69,000 บาท สนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider เรามีรถมาตลอดนะครับ ติดตามได้เลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ